หมู่เกาะเบอร์มิวดาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอังกฤษนะครับ ตอนนี้เรือจอดอยู่ที่ท่าเรือครับ บรรยากาศตอนประมาณบ่าย3 โมงครึ่งครับ เรือจะจอดอยู่ที่นี่ 2 วัน 1 คืนครับ ก็ออกไปเที่ยวได้ตลอดครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เขาก็จะมีกำหนดว่าพรุ่งนี้ต้องเข้าเรือประมาณบ่าย3ครับ ตรงแถวท่าเรือสำราญก็จะมียอชต์คลับด้วยครับ ตรงนี้ก็จะมีเรือต่างๆ นี่เพื่อนครับติดบั๊ก <laughs> ตึกรามบ้านช่องสวยมากๆครับ เนี่ยข้างหน้าข้างขวาเนี่ยเป็นร้านขายยานะครับ สร้างจากหินก่อจากหินนะครับ สวยดีครับ สวยมากๆ เกาะเบอร์มิวดาเนี่ยเป็นเกาะที่อยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกเลยนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ทางเข้าโบสถ์ครับ เรือใช้เวลาการเดินทางมาเกาะเนี่ยครับ3 วันเต็มๆครับกว่าจะมาถึง เดี๋ยว plan วันนี้ของเราก็คือเดินชมเมืองครับ แล้วก็ไปว่ายน้ำเล่นกันที่หาดครับ ตรงนี้เป็นยอชต์คลับ ของร้านทั่วไปเนี่ยค่อนข้างแพงครับ ของกินของอะไร เบียร์ขวดเล็กขวดละ 500 บาทเลยครับ หมายถึงตามร้านตามคาเฟ่นะ แต่ว่าถ้าตามซูเปอร์มาร์เก็ตตาม mart อะไรแบบนี้ก็ราคาปกติแต่ว่าอาจจะแพงขึ้นมานิดหน่อย ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาดครับ ผมมากับมือกลองครับ ชื่อเทียโก้เป็นคนบราซิล ตรงนี้เป็นคลองน้ำที่เขาสร้างอุโมงค์ข้ามไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ สวยดีครับน้ำใสมากๆครับทุกคนดูครับ
Whoa! Happy! Happy!
ข้างหน้าก็จะเป็นมหาสมุทรแอตแลนติกครับ ก็คือมหาสมุทรแอตแลนติกล้อมรอบครับ เพราะว่าเป็นเกาะใจกลางมหาสมุทรเลย จุดจมของไททานิกอ่ะก็จะเหนือขึ้นไปอีกครับ จะตรงกับนิวยอร์กที่ออกมาครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ชายหาดแล้วครับ เห็นต้นสนริมทะเลนี่คือสัญญาณของว่ามีชายหาดแน่นอนครับ ไม่ว่าที่ไหน นี่เป็นความรู้สึกนะ นี่ครับ สดใสมากวันนี้แดดร้อนมากๆครับ ร้อนเท่าไทยเลยเผลอๆร้อนกว่าอีก <laughs> โคตรร้อน หาดตรงนี้ชื่อว่า Glass Beach ครับ หรือก็แปลตรงตัวไปว่าหาดแก้วนั่นเองครับ จะมีเศษขวดเศษแก้วเนี่ยครับ สีเขียว สีน้ำตาล สีขาว ทั้งหมดเลยครับ อยู่ตามชายหาด คือมันก็คือขวดเบียร์ขวดอะไรเนี่ยแหละครับ แล้วก็เป็นเศษๆแบบนี้ แต่มันไม่มีคมแล้วครับ เนื่องด้วยจากแบบน้ำซัดทรายซัดอะไร ลับคมมันจนมนไปหมดแล้วครับ เหมือนหินเลยครับ เบอร์มิวดาเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ที่มีซากเรืออับปางมากที่สุดของมหาสมุทรแอตแลนติกครับ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาปี 2020 มีซากเรืออับปาง ตามปะการังอยู่รอบๆเกาะครับ ประมาณ 300 ลำเลยทีเดียวครับ โดยมีการค้นพบเรือใหม่อย่างต่อเนื่องครับ และกำลังขยายสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแผนที่ออกไปนอกชายฝั่งของเกาะเบอร์มิวดาครับ เพื่อทำการสำรวจซากเรือเพิ่มนะครับ
Hi Thailand! Greetings from Brazil!
Yeah.
สองคนเมื่อกี้เคยไปไทยนะครับ เป็นคนบราซิล